เข้าพรรษาสามเดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่นี้ให้พ้นชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคน ชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคนจะหายจนสุขภาพดีสุขีเอ่ย ร่างกายเรานี้แสนมีค่าเกินกว่าจะให้ไปสูญเปล่า เราไม่อยู่เราไม่ใช้ในร่างเรา ให้คนอื่นเขาเอาไปใช้ เราได้บุญ ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอาเอง สิบนิ้วของกระผม วันนี้ได้มากราบหลวงปู่ที่วัดสนสัทธาราม เนื่องจากว่าปีก่อนนู้นเราเคยมาสร้างผลงานเอาไว้ที่นี่ ในช่วงที่กระท่อมยังเล็กๆอยู่ <laughs> เออวันเวลาผ่านไปพรึบโอ้โหมาปุ๊บวันนี้อลังการมากเลยฮะ และมีว่าวใหญ่อีก อันนี้ไม่ทราบว่าได้จาก ศิษย์ท่านใดนะมาทำให้โอ้ กระท่อมอย่างสุดยอดเลยฮะล้วนแล้วแต่ไม้ มรดกของ ของบ้านเรามีแต่ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ หลวงปู่ครับลูกอยากรวยถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เออช่วยลูกด้วย ทุกวันนี้ล่ะทุกวันนี้ลูกก็สร้างความดีเรื่อยๆบริจาคโลหิตได้แล้วสี่สิบกว่าครั้ง ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะสำหรับคนจนๆอย่างผม นะฮะ <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาดูกระท่อมหลวงปู่ ในช่วงเอ๊ะเท่าไหร่นะปี ห้าสามเนี่ยที่ ที่เรามา ซึ่งกระท่อมท่านก็ยังเล็กๆแต่ณบัดนี้ก็มีความเจริญรุ่งเรืองโอ้โหเยอะมากเลยเสานี่แต่ละต้น นี่ฮะพามาดูราก ต้นนี้นี่น่าจะเป็นพันปีได้นะฮะโอ้โหสุดยอดเลยฮะ <laughs> น่าจะเป็นโคนต้นตะเคียนยักษ์ใหญ่ ฮะ เนี่ย สุดยอดเลย นี่ฮะป้ายเขาก็มีศิลปะสุดยอดเลยฮะ อันนี้ ก็คือ กองไฟ นะฮะ มีอะไรตรงนี้ตรงนี้ก็เท่าๆกับพิพิธภัณฑ์มีว่าวมี ถ้าภาษาเขมรก็เรียกว่าตรู <laughs> รู้จักไหมฮะท่านผู้ชมตรูคืออะไร ทรายนั่นเองฮะคำตอบ แล้วก็มีอักด้วยอักยะแน่นอนมากเลย วันนี้ลูกได้แวะมาเยี่ยมเยียนหลวงปู่นะครับขอบารมีของหลวงปู่ อันนี้นี่ของแท้หรือของโอ้ของแท้ตัวนี้ อายา เนี่ยสุดยอดเลยฮะท่านผู้ชมที่เคารพ รูปของหลวงปู่ก็ ถือว่าของเก่า ขออนุญาตหลวงปู่นะครับวันนี้ได้มา กราบท่านลูกมาจากเบอร์คนจน <laughs> ธนาคารนุ่น สาขาหนองยาวขอบคุณมากครับท่านผู้ชมที่ ติดตามเรานะฮะ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่ ดูเรา ขอบคุณสำหรับเพื่อนฝูง ทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ